สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันเวิร์วันนี้นะคะ
เวิร์นเวอร์
เรากลับมา react น้องๆ stage <laughs> stage น้องๆสติไม่มี stage น้องๆ TF Family Gen 3
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนน่าจะมีสองเพลงแต่ก็คือเป็นเพลงจีนไงเป็นภาษาจีน ของหาสติ
ทุกคน ให้อภัยเรานะคะ คือนอนน้อย <laughs> ช่วงนี้นอนน้อยไม่ไหวแล้ว
ไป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  ไปดูกัน อันนี้มันมีความแบบ กราฟิกดูแบบ
เอฟเฟกต์เขาดีอะ แล้วเป็นอะไรกูชอบพูดกับฟงกราฟิกกับเอฟเฟกต์
ชอบพูดเยอะๆ มันมีความจีนโบราณหน่อยอ่ะ
อ่ะเข้าทางคนบางคนละหนึ่ง
ถ้าไม่มีกำลังภายในก็ได้อยู่ มันต้องมีความหมายอะไรที่แบบเฮ้ย อันนี้คือศาลาใช่ปะ
<laughs> ศาลาพัก ริมทางอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
อืม จุดจีนเลย
แต่มันเป็นแบบจีนประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เธอน้องบาดเจ็บ
รถพยาบาลไหมบ้านที่บ้านมีรถพยาบาลไหม
ต้องเรียก ambulance กูว่าโทรเลยโทร อุ้ยน้องคนเนี้ยเสียงดีมากเลยอะ
แต่น้อง แต่น้องร้องดีนะ
อ้ายใครใคร โอ้
อืมแบดอ่ะ
จริงอุ้ยว่าคนละแบบกับที่เราเคยเห็นเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นแบบร้องไง
เมื่อกี้นุ่มนวลมากอุ้ยเธอ
มึง ambulance เลย ด่วนๆเออ
เจ็บหลายคนแล้วนะ เออ ทำไมวะทำไมฉันว่าเขาดูน่ารักอะ
น่ารักแต่ก็ยังมีความเท่ๆไง
เออ
โอ้ยน้องโล่อะมึง
อืม ฉันชอบฉันซื้อ
performance ดีนะจ๊ะ
ฉันชอบเพลงนี้
การแสดง
เพลงมันแบบปลุกใจดีว่ะ แต่ไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเพลงความหมายมันเป็นแบบไหนอะ แต่เหมือนแบบลบเพื่อบ้านเมืองปะวะ
ต้องสู้กับอะไรสักอย่างอะในความรู้สึกนะ
อืม
แบบ เข้มแข็งน้องคนนั้นหล่อจังอะแวบหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าคือคนไหนอะตอนเนี้ย
อืม
นี่ใช่ไหม
อืมคนนี้ดี คนแรกที่เปิดแรปมา
แรปโหดกันอยู่นะ ดีอ่ะ
ฉันเพิ่งรู้ว่าน้องคนเนี้ยแรปได้เว้ย
คนนี้นะ
เออคือหน้าเนาะคือเข้าใจปะ
น้องดูจะเป็น vocal แบบ
เออเป็นสาย vocal อ่ะเออ
ไอ้นี่ไปเลยใช่ไหม
อย่ามองคนที่หน้าตานะครับ
แต่ว่า stage นี้ดีนะดีทุกคนเลย
ใช่
ได้เห็นน้องๆในลุคที่เท่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ได้แบบเห็นอะไรแปลกๆไป
โห อ่ะจะเอาอะไรอะร้องก็ได้แรปก็ได้
เออกูว่านะอย่าแยกน้องออกจากกัน
จับน้องรวมกันไว้
รวมเป็นหนึ่ง มันคือ the best จริง เดี๋ยวบอกนะว่าจบแล้วอะ เอาเฮีย stage นี้ดีมาก stage นี้คือมันมากเลยอะ คือไม่หรอกคือฉันชอบเพลงเดี่ยวนี้ไงฉันรู้สึกว่าแบบ
เข้าใจ
มันก็เลยรู้สึกแบบเออ
แต่ว่าพอดูเป็น stage อะ มันดูให้
มัน เออ
เขาเรียกว่าอะไรมันดูน่าสนใจ
มันได้เห็นอะไรเยอะขึ้นเลย
แบบมีร้องมีแรปมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ดีโล
รอบ bad มาก คือดูโตไปเลยอะคือมันจะคนละ look กับ feel ที่แบบร้องเพลงช้าที่แบบประสานเสียงอะไรเงี้ย
คือดู มันจะดูโตขึ้นมาดูเท่ขึ้นมาแต่นั่นแหละ
เออ อีก step หนึ่ง
น้องๆก็ยังมีความน่ารักอยู่ในตัว
เออคือแบบ
นิดนึงแต่ว่าก็เข้าใจนี่คือวัยของน้อง
อืม
คือแบบยังมีความน่ารักอยู่
ใช่แต่ว่าดีนะแต่โหดแบบเฮ้ยคือแบบ คือหมายถึงว่ารู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจได้หรอปะเออ
ดูว่าน้องจะทำยังไงอะไรยังไงอย่างที่บอกมีท่อนที่คนได้โชว์ขึ้นเสียงสูงอะไรเงี้ย
อืม
ว้าวทั้งการแรปและการร้อง
ใช่คอนเซปต์ด้วย
จริง ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ stage นี้คือแนะนำ ว่าอยากให้ทุกคนได้ดู
ต้องไปดู ใช่
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย